คุณผู้ชมครับ Got To Go วันนี้พาไปชิมอาหารทะเลแบบสดๆ แถวนนทบุรีครับ ใช่แล้วครับ ร้านนี้คือร้านบ้านเนื้อปูครับ อยู่แถวเลี่ยงเมืองสะพานเจษฎาบดินทร์นะครับ บรรยากาศร้านก็เป็นสไตล์นี้เลย เขาจัดร้านได้สวยงามมากๆ เอาจริงๆ ตกแต่งร้านนึกว่าอยู่แถวบางแสนหรือว่าพัทยาครับ ร้านนี้รองรับลูกค้าได้เป็นร้อยคนเลยจะมาจัดเลี้ยงหรือว่ามาทานอาหารกันชิลๆก็ได้อ่ะไม่ต้องพูดมากเราไปดูว่าเมนูแนะนำเขามีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลแบบสดๆนะครับ และก็เป็นอาหารสไตล์อาหารภาคใต้นี่ดู มามาถึงแล้วก็อุดหนุนเขาหน่อย เมนูแรกครับเป็นเนื้อปูแกะรวมมิตรนะครับ ทุกส่วนของปูแกะมาให้พร้อมรับประทาน
ข้าวผัดปูก็ใส่เนื้อปูมาเป็นก้อนๆเลยทีเดียว เมนูนี้ผมชอบมากครับวุ้นเส้นผัดปูครับ เห็นไหมครับ นั่นขาวๆนั่นคือเนื้อปูอร่อยมาก